จากครั้งก่อนก่อน <laughs> จากครั้งก่อนเราได้ทำ Survival เสร็จไปแล้ว ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเข้า Boss Battle กันเลยดีกว่า สู้กับ Boss ว้าว เรามาถึงตรงนี้ ไปเลย อู้ น่าสนใจมาก ไป โอ้ อุ๊ย กดผิด <laughs> เพิ่งไปถึงแล้วกดออก งงกับตัวเอง ว้าว น่าสนใจ ปึ๊บ ไม่กดแล้วนะ ไม่กด ไม่กด นี่ น้องสเตฟ หืม โอ้ ทำไมตาเป็นงั้น ยู นาย ผู้เล่น ฉันต้องการ pickaxe ฉันทุบไอ้เจ้าหินก้อนยักษ์นี่ you อ่า อะไร you give pick แล้ว pickaxe จะทำยังไงเหรอ How to do it ฮะ What เอ่อ คุณรออะไรล่ะ ก็รอที่ขุด ขุดยังไงอะ ไม่ได้ขุดยังไง กล่อง เปิดกล่อง ไหนอะ อ๋อกล่องอยู่นี่ เมื่อกี้มีเปล่า ไม่มีนี่ นายได้ขวานหรือยัง เย้ ตัดต้นไม้ เอาไม้ ทำที่ขุดให้ฉัน ฉันต้องการที่ขุด เอ่อ ขอที่ขุดไม้ เอ้ย ที่ขุดหิน เพื่อจะทุบไม้ เอ้ย ทุบหิน ฉันรอ อึ๊บ อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ อ่ะ เอามาขุดหิน มามามา ไป ได้ละ เบื่อไอ้สตีฟตัวเนี้ย ฟืบ อ่ะ ที่ขุด นายทำที่ขุดหิน ให้เอามาที่ ไอ ไอสีนี้ ฉันได้รับ อ้า โอ้ มันคือตัวแมวอะไรเนี่ย No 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 เข้าไม่ได้ เดี๋ยวเราทำดาบ ดาบ ดาบ เอิ่ม เอา วู้ ฉันหิว ก็หิวไปดิ เดี๋ยวนะ ไอหินมันพูดได้ ใช่ ฉันพูด ฉันคือตัวละครใน Diversity มัน มันเกิดอะไรขึ้นกับคุณอะไรอย่างงี้ เคระดับหินละ ฉันหิว หมู ไปฆ่าหมูแป๊บ มันต้องการนะ มีฮังกี้ มีอีทพิก no ไม่ มันจะเป็นบอสพิกซอมบี้ ไม่ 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 อย่า อย่าทำอย่างนี้ ไม่เอา ไม่นะ บอสมาแล้ว บอสไก่จ๋า อ๋อ ต้องฆ่าหมูก่อนเหรอ ฆ่าหมูไม่ได้ อ่ะ อู้ โอ้โห ตบแรงจัง หมูเบคอน โอ้โห ตบแรงนะเนี่ย ตบหมูไม่ได้ หนีก่อนหนีก่อน เบคอน ไม่ รีบูน รีบูน โอ้ เฮ้ย ตีหมู หมูตีไม่ได้ หมูไม่ออกมาให้เราตี แป๊บนึงแป๊บนึง ไม่ ตายสิ ไม่ โอ้ หมูอย่ายุ่ง หมูไม่ใช่เรื่องของหมู ไม่ต้องเรียกเบคอนแล้วนะ ขอร้อง เย้ อุ้ย เอาไป เอาไปกิน โอ้ เยอะเลย ไอหมูแย่ตาย ฉันยังหิว ไม่ หยุดหยุดหยุด โห ส่งอะไรมาเนี่ย โอ้ No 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 ตายซะ อยากรู้อะไรมันคืออันนี้คืออะไรสิว่าฟิตก็ไม่น่าใช่นะ หรือว่าใช่ มันก็ใช่อยู่ มันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ อ๋อ หมูเนื้อหมูเต็มเลย ทำไม ทำไมช่วยไอ้เจ้า ไอ้เจ้านั่น อะไรนะ ให้เจ้าง่างนั่น อะไรนะ ทุบฉันอะไรอย่างงี้ อ่าหิน ซิว่าฟิต We want to ฉันต้องการที่จะทุบมัน ฉันต้องการ อะไรนะ ที่ขุดที่ดีกว่านี้ ฉันต้องการที่ขุด เหล็ก เหล็ก นายพูดว่าเหล็กเหรอ ฉันจะให้เหล็กเดี๋ยวนี้ อ๋อ โอ้โห มันคืออะไร ซอมบี้ โอ้โอ้ หนีหนีเข้าบ้านหนีเข้าบ้านด่ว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 น เราทำเตาเผาก่อน แล้วเราก็จะเผาเหล็กนะ เปิดประตูไว้ก็ดี อู้ ไม่ต้องส่งมาเพิ่มนะขอร้อง เฮ้ยแต่ส่งมาเพิ่มก็ดีเราจะได้มีอะไรดีๆ อย่างน้อยอันนี้ก็ง่ายกว่าหินเมื่อกี้ เหมือนกลัว เหมือนว่าเหมือนกลัวมากเลยอ่ะ เมื่อเดี๋ยวเราทำให้ไอ้เจ้ายักษ์นั่นนะ ยังทำให้ยักษ์ไม่ได้ดิต้องทำอย่างนี้ก่อนอย่างนี้ อย่างนี้อ่ะได้สตอม พลิกละ เอามาให้ฉันแล้ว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 เอาไปเลยไปเลยไปเลยดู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 ด่วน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  ก็เลยรีบทุบมันซะ เอาอะไรมาให้อีกเนี่ย ฉันหิวอีกแล้ว ทำไมชอบหาเรื่องให้เราเนี่ย ทุบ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  เว้ย หมูเหรออะไรอย่างงี้ เดี๋ยวทุบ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  เอ้า ฉันเตือนนายแล้ว ฉัน แพ้ซะทุกคน ฉันไม่แพ้ ฉันอะไรนะอะไรสักอย่างนั่นแหละ นะมันง่าย เข้าใจไหมว่าฉันกำลังพูดอะไร ฉันป่วยฉันต้องการที่จะดีกว่านี้วัว เก็ตบักเก็ตฉันต้องการนมด่วนด่วนด่วน ไอเก็ต เราต้องรีบทำถังนมให้เขาด่วนเลยนะ เอาให้ยักษ์ด่วน โอ้ถังนมก็มีให้ ทำทำไม อ๋อ อ๋อเจ๊เจ๊รีบรีบดื่มเลยเลยเจ๊เจ๊เจ๊เอาไปเลยเอาไปเลย ไม่ นี่มันมากเกินไปแล้ว อู้ วัวงง เอ้ย ฉันผิดได้ไง โอ้ ไม่เกิด อ่าฮะ เออ หืม อู้เกือบ เกือบพลาด เกือบพลาด ขนลุกอันเนี้ย อุ้ย อู้ อย่า อย่าให้มัน มันเห็นฐานเราไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ regen โอ้ ไม่ให้ไม่ให้ regen หรอกนะ เพราะอยากชนะ อู้ อู้ ตกใจ เอ้ย อะไร โอ้ อู้ หัวบินได้โดยแฟนทอม อู้ คลิปนี้สนับสนุนโดยแฟนทอม อู้ จะตายเนี่ย อ่า มันคืออะไร creeper วะ creeper ส่งมาดิ ฮัลโหล รออะไร เฮ้ย ไม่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  No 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 เราต้องฆ่ามันให้ได้ จะตายเนี่ย No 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 โอเค โอ้ บ้านพังพอดี โอ้ no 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 ส่งขี้ออกมามาเนี่ยโอ้โห no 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 เป็นไรของเรา No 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 เย้ ยังไม่ตาย เอ ฮะ โอ้ส่งอะไรมาอีกเนี่ย ส่งหินมาทำไมเอออยากได้หินโอ้ ฮะ อ๋อให้ให้ทำให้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 หาเพชรให้หาเพชร โอ้ใครจะไปทำได้ โอ้โอ้โอ้ ตอนนี้ไม่มีเวลาพูดอะไรแล้ว ได้เพชรละ ส่งมาทำไม เพชรอยู่ข้างบน เพชร เพชรจ๋าอ้า อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มี ได้มาหนึ่งเม็ดอยู่เลย ต้องได้สามเม็ด อ๋อ no แค่เม็ดเดียวเอง อยู่ไหนอยู่ไหน no อืม โอเคโอเคอ๋อ เย่ได้แล้วได้แล้ว ปิดประตู ต้องทำงานแข่งกับเวลานะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะต้องรีบทำที่ขุดเพชรให้ไอ้เจ้ายักษ์ก่อน ยักษ์สตีฟมาแล้ว โอ้ เฮ้ ฮะ เย่ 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 ไม่ ได้อะไรมาเต็มเลยเนี่ย นี่มันกล่องเล็กอะไรเนี่ย กล่องอะไรเล็กๆเนี่ย เออ เออ ให้ผู้เล่นทุบอะไรนะ อ่าผู้เล่นเอาเอาเอา pickaxe คืนไป มา เออ เออ โห เฮ้ย นานจัง โอ้อ๋อไก่อีกแล้วเหรอ ตอน Diversity สอง What Pattern ที่มันอยู่หลัง Wither มันก็คือไก่เนี่ย อ่าอย่าฆ่าฉัน ฉันซ่อนไอ้สตีฟเขาไม่น่าจะเจอฉัน ทำไมถึงช่วยเขา เขา แย่กับคุณอะไรอย่างเงี้ย ใครอยู่ตรงนั้นน่ะ อะไรนะ อืม ก็คือแบบทำธุรกิจอะไรสักอย่าง โอเค อ่ะไก่อยู่ในบอกไก่อยู่ในกล่องเหรอ สตีฟบอก ไก่บอก เอออะไรนะ innocent pig สตีฟ สตีฟบอกผู้เล่นฆ่าไก่ฉันหิว แต่ฉันได้เรียนบทเรียนนะ ฉันต้องการความช่วยเหลือจากคุณ เอา diamond pickaxe มา ฉันจะหยุดสตีฟ สตีฟบอก ไม่ ฉันไม่ชอบไก่พูด player kill ไก่ ไก่มันแย่ เออคือว่าไอ้สตีฟก็สั่งเราอยู่ได้น่ารำคาญนะ เราจะช่วยไก่แล้วกันนะ เฮ้ย ไก่คาบ โอ้ นี่ไก่ฆ่าสตีฟให้ด้วย เย่ ฮะฮะเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นอ่ะ อ๋อ ให้คามาที่สตีฟบูธ เย่ โอ้โห มาแล้ว อุ้ย เห็นไหม ฉันรู้แล้วว่า ฉันคิดแล้วว่าเขาจะต้องเอาที่ขุดให้ไก่ อ่า ก็คือเขาพนันกัน เอาเงินมาเลยนะ หนึ่ง หนึ่งร้อยดอลลาร์ นี่มันจะไม่เกิดขึ้นใน Bedrock ฮะ Bedrock นี่หมายถึง Bedrock อันนั้นหรือเปล่า ฉัน <laughs> เอ้ยขอขอเงินขอเงิน ขอเงิน <laughs> พนันกันว่าใครจะเลือกอะไร เออ maybe เร็วๆ หรือว่า ถ้าเราดูอย่างอื่น โอเค เอาขนแกะมา โอ้ย ไอ้นี่มีอะไร เจฟ แล้วนี่ โอ้ เป็นวงจรแท้ๆเลยเนาะ อันนี้แซลลี่ มาเอาขนแกะมา งั้นเรากลับกันเลยดีกว่านะ เย่ ในที่สุดขนแกะอันสุดท้าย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  อ๋อขนแกะอันสุดท้ายมาแล้ว เย่ ขนแกะสีดำ ปิ้ว Boss Battle Complete โอ้ เกิดอะไรขึ้นเหมือนตอนเริ่มเลยแฮะ เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวก็สว่าง เดี๋ยวก็มืด เดี๋ยวก็สว่าง เดี๋ยวก็มืด เอ้ย อะไรอ่ะ ก็คงเป็นด่านจบมั้ง เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันด่านจบแล้วกันนะ เดี๋ยวขอเก็บภาพนี้ไว้เป็นความทรงจำที่ดีนะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมในตอนนี้นะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในตอนหน้า บ๊ายบายเย่